กัน
คือ
ที่
จริงๆแล้วมา ปีนี้เดือนนี้เดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเดือนเกิดของผมครบ70 ปีนี่รุ่นเดียวกันนี่เกิดปีเดียวกันแต่คนละเดือนกันทีนี้เดือนตั้งแต่เดือนมิถุนาเนี่ยผมไหว้พระมาทุกวัดพยายามไหว้พระให้มากที่สุดนะไปมาหมดแล้วทั้งวันที่7วันที่8ไล่มาเรื่อยจนไปเชียงใหม่กลับจากเชียงรายแล้วนี้มาที่สุพรรณเพื่อจะมาไหว้พระเมื่อวานวันเกิดลูกก็มาขอพรเดี๋ยวขอพรให้กับลูกให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้ก็ได้มาที่วัดหนองทรายซึ่งอยู่ที่ตำบลหย่อมหนองยะไซ
อ๋อ ฮะ
หนองยะไซ
นะครับหนองยะไซ
อำเภอหนองยะไซ
อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
จังหวัด พระอาจารย์อะไรพระอาจารย์
แล้วก็ พระอาจารย์อดิเรก นะครับเดี๋ยวจะมากราบพระอาจารย์อดิเรกด้วย
นี่ก็เหมือนน้ำในโอ่ง
มันจะ น้ำเดียว
น้ำในโอ่งถ้าเราตักกินตักใช้ตักอาบทุกวันถ้าเราไม่เติมมันหมด
ใช่ ครับ หมด
นี่เราต้องเติมอยู่เรื่อยๆจะได้ไม่ขาด
ต้องเติม ผมเป็นคนเราสายบุญนะเราสายบุญก็เลยอยากทำบุญแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาเอาเจ๊กิ๊บบอกเฮ้ยไปเลยมาเลยต้องมาเลยที่หนองยะไซมาเลยอ้อมก็ไม่ไกลเท่าไหร่สุพรรณบุรีใกล้ๆใช่ไหมเราขับรถมาชั่วโมงกว่าๆเองแล้วก็ได้มาทำบุญแล้วมาเจอพระอาจารย์อดิเรกด้วยก็เป็นมงคลนะครับเป็นความสุขที่เราอยากจะได้ทำ
ใช่ใช่ ไม่ไกลใช่
ครับ
นะครับทำแล้วมันเป็นความสุขก็อยากก็ต้องทำกัน
แล้ววัดก็สวยงามมาก
ไม่ใช่ทีแรกผมเนี่ยยังเข้าใจว่าจะเป็นวัดป่า
อืมใช่ใช่เพราะ
นะเล็กๆเล็กๆไม่ใหญ่โอ้โห อลังการงานสร้าง
อาจารย์เป็ด
กุฏิมีทรงไทยแบบโบราณ
แบบโอ้โห แล้วสองไอความสะอาดภายในวัดเนี่ยสุดยอดสุดสะอาดสุดยอดจริงๆเลย
มาแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับผมสะอาดมาก ครับ สะอาดมากครับ
ใช่ใช่ใช่
กัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ตอนแรกเขาว่าเรา3
เห็นหัวแล้วครับ
4ใช่ไหมเขาบอก3 4 2ใช่ไหม
เราอยากได้เลข
ใช่ไหม 4 2
342แล้วเห็น3กับ4แล้ว
ใช่ใช่
และเราก็อยากได้เลข 342 พอหัวโผล่มากลมๆ
ลุ้นอยู่ว่าเป็น8 หรือเป็น 2 ครับ
เฮ้ย2หรือ8
จะเป็น8หรือเป็น2
แต่จริงๆเราอยากให้เป็น2แต่เราก็กลัวเป็น8
ครับ ครับ
จริงๆเป็น2จริงเลยดูสิ
เป็น2ข้อเอาละครับได้ดูของอาจารย์เป็ดเด็ดทุกงวดวันนี้ให้เลขนี้ไปถ้าโดนไม่โดนยังไงไม่ต้องมาเกี่ยวนะไม่ต้องมาฟันหน้าผมนะไปฟันหน้าอาจารย์เป็ดเด็ดทุกงวด
เนี่ยที่เกิดเหตุ
นี่นะครับครับ
ชัดเจนครับ
342 342นะครับนำมาคุณชัยทำมา342มาเลย โอ้โหชัดเลยเป๊ะเลยนะเราพูด
นะ สิ่งที่ปรารถนา